กุมภัณฑ์ เหล่ากุมภัณฑ์ตามคติพุทธจัดเป็นเทวดาจำพวกหนึ่ง เป็นบริวารของท้าววิรุฬหก มีรูปร่างใหญ่คล้ายยักษ์แต่ไม่มีเขี้ยว มีผมหยิก ตัวดำ พุงโต หรือถ้าแปลตามชื่อก็จะหมายถึงผู้ที่มีอัณฑะใหญ่เท่าหม้อ ทำหน้าที่ในนรกภูมิค่ะ กุมภัณฑ์นั้นจะมีอยู่ด้วยกันหลายระดับ มีตั้งแต่กุมภัณฑ์ชั้นสูงถึงกุมภัณฑ์ชั้นล่าง แล้วแต่กำลังบุญของแต่ละตนค่ะ กุมภัณฑ์ชั้นสูงจะอาศัยอยู่ที่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา มีวิมานเป็นของตนเอง มีทิพย์สมบัติ และมีฤทธิ์มาก มีบริวารตามกำลังบุญของแต่ละตน มีรูปร่างลักษณะเหมือนเทพบุตร กลุ่มกุมภัณฑ์ชั้นสูง เช่น 1. พระยม หรือมัจจุราช เป็นเทพเจ้าแห่งนรกและความตาย มีหน้าที่ตัดสินผู้ตายตามกรรมดีและกรรมชั่วครั้งยังเป็นมนุษย์ ในแต่ละคติจำนวน